เป่า เป่าจนกว่ามันจะเป่งเลยอุ้ย
โอชิ
ชิมีไท
มีไท ย
ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ ให้ไปถึง1 ล้าน subscribe ในปีนี้เลย เฮ้ย โอ้ยชิมี ไทยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามากับของเล่นสุดฮิตนะคะ ที่มีคนเนี่ยคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าให้เราอ่ะลองเล่นดูค่ะนั่นก็คือ
บรัสนมานานานา นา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  ก็เนี่ยมันชื่อว่านานานาเนี่ย
Na Na Surprise นะคะ มันเป็นของเล่นนางเงือกทุกคน
แต่แพ็กเกจมันสวยมากนะทุกคนมันเป็นดูแบบ
แพ็กเกจแบบ
glitter ทั้งอันน่ะ
สีแบบว่าเหมือนอยู่ในน้ำทะเลเลย
เคยเห็นแล้วอยากแกะมาเล่นมากเลยเนี่ยบอกเลยเพราะราคามันตั้งเท่าไหร่ปะ 1,750
โหแพงมากทำไมเดี๋ยวนี้ของเล่นมันแพงขนาดนี้
นั่นน่ะสิเล่นไปเดี๋ยวก็อาจจะต้องทิ้งหรือว่าโตไปก็ไม่ใช้เพราะฉะนั้นเสื้อโอปป้าใส่เป็นนะพอ 1,990 บาทใส่ได้ยันโต
นี่ขายเสื้อที่ซ่ากว่านี้ใส่อยู่
อ๋อ เสื้อลิซ่าแค่590 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นรุ่นซีรีส์1นะครับน่าจะเป็นรุ่นแรกของเขาเลยเพราะว่า 2 in 1 Surprise ข้างในน่าจะมีการเซอร์ไพรส์ทั้งหมด2อย่างครับอย่างแรกน่าจะเป็นชุดของนางเงือกอย่างที่2คือตัวนางเงือกสุ่มนางเงือกนานานาเซอร์ไพรส์มาเด้อ วิธีแกะนะครับสังเกตนะครับข้างหลังมันจะมีปุ่มอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยให้เอานิ้วกดเข้าไปเห็นปะเขาให้กดเข้าไป กดแล้วก็ดึง อ๋อแกะอย่างนี้เลย
มันกระโดดเหรอ
เมื่อกี้ตกใจจริงกล้อง replay ดิ
มันไปไกลขนาดนั้น
เฮ้ยคือเขาให้
เขาให้หลอดมาทำไมอ่ะพี่เขาให้เราดูดน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
เนี่ยทุกคนหลอดเป็นอย่างเงี้ยนะ
ทุกคนในนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด5อย่างในกล่องนะคะ
ทุกคนเขามีวิธีเล่นอยู่ตรงนี้มันจะมีแถบบอกครับว่าให้เราเอาหลอดเนี่ยจุ่มแล้วก็เป่าเข้าไปจนมันฟูนะพอฟูเสร็จปุ๊บ ก็บีบออกมาพอบีบปุ๊บมันจะมีระเบิดตุ๊บออกมานิดนึงแล้วก็ค่อยฉีกซอง
ทำไมเราต้องทำขนาดนั้นอะ
1,000 กว่าบาทอะมันต้องแบบ มันต้องล้ำล้ำล้ำหน่อย
ว้าวว้าว
อ๋อเขาให้ฉีกนี่ก่อนนี่มันจะมี นี่นะตะข่ายปลาเงี้ยฉีกนี่ออกมาก่อนนะฮะโอ้ข้างในมันมีเกล็ดๆอะทุกคนเห็นว่าเป็นกระดาษเล็กๆนะ นี่
นี่นะคะทุกคนเขาบอกว่าให้เป่าจากตรงนี้ค่ะเห็นว่ามันจะมีแบบว่าเหมือนช่องใส่หลอด
ผมจะเอาหลอดจุ่มเข้าไปนะเฮ้เอาหลอดเข้าไปแล้วนี่
นี่ทุกคนเข้าไปอย่างนี้นะคะเป่า เป่าจนกว่ามันจะเป่งเลยอุ้ย
ลมมันสวนกับอ๋อพอเราเป่าตึงอ่ะอันนี้มันจะเด้งออกมาเห็นปะตอนแรกมันหดอยู่ข้างในไว้ทุกคนมันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นมันก็แค่กิมมิคแบบว่าหดไปข้างในพอเป่าปุ๊บอันนี้ก็ตึงออกมาแค่นี้เองแต่ว่าจะมีรอยฉีกให้ข้างบนนี้คือเป่าเพื่อให้เราฉีกได้แค่นั้นเอง
พอมันแต่งแล้วใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะฉีก
อ๋อนะ
อะไร
ข้างในจะเป็นอะไรนะ อ้าว ฉีกไปแบบ หุ้ยข้างในเขามีกระเป๋าเล็กๆอย่างนี้ให้ด้วยครับทุกคน
ข้างในเหมือนลิงเลย
หุ้ยเขาแถมหลอดมาด้วยข้างในอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเซลว่าต้องมีอะไรให้เราเล่นอีกแน่ๆเลยทุกคน
เฮ้ย
มันร้อนเก่า
มันหลอดอันเก่าเมื่อกี้นี่ก็ตามน้ำเกินไปละนี่ข้างในเขามีโบชัวมาให้นะฮะ
สัตว์เลี้ยงที่เราได้นะคะเราได้ตัวนี้ใช่ไหมน้องมีคีบอะน่าจะเป็นไอ้นี่ปะมาน้ำ
เปล่า เฮ้ยแปลว่าเราต้องได้ตัวนางเงือกอะดิ
ก็เป็นได้นะทุกคน
เฮ้ยมันมีหลายตัวนะคนมีทั้งแบบอยู่บ้าน
นี่ถ้าเพนกวินนะคะจะได้ตัวผู้ชายถ้าเป็นปลาโลมาจะได้ผู้หญิงคนนี้มั้งมาน้ำจะได้ตัวนี้สัตว์เลี้ยงที่เป็นนกเหรอ
นกจะได้โจรสลัดกะลาสีเรือเป็นปลาโลมา
แล้ว
แล้วถ้าเป็นน้อยเป็นนักเล่น ดีเจเฮ้ยแล้วเขาก็ให้ซองมาอีก2อันนะเป็นอะไรไม่รู้ลองแกะนี่ก่อนไหม2 3เฮ้ยหุ้ย
เฮ้ยได้แว่นตา
นี่ ยกทรงอุ้ยนางเงือกชัวร์
ใช่ ชัวร์
เนี่ยนางเงือกชัวร์เลยเฮ้ยจริงๆอย่างนี้ก็ไม่ลุ้นเลยดิเพราะว่ามันก็คือตัวนี้เป๊ะๆเลยอ่ะเนี่ยได้แว่นใช่ไหมแกได้แว่น
ใช่
ฉันได้เสื้อของน้องเขาเป็นสีเนี่ยฟ้าเหมือนกันเพราะตัวนี้
มาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในจะใช่นางเงือกไหมแต่ก็ว่าใช่แหละ
ไม่มีอะไรลุ้นกว่านี้แล้วเหรอ โอ้แอบผิดหวังนิดเล็กน้อยนะ เอาแกะมาก่อน ข้างในเขาเก็บก้อนนี้ไว้นะทุกคน เรายังต้องแกะสกอตเทปเขาอีกนะ ว้าว ออกมาจากท้องแม่
น่ารักทุกคนน้องเงือกนะคะจะบอกว่าผมนางสวยสวยจัดอะ
เฮ้
ผมเป็นโรโรม่วงชมพู
ย สวยนะคนดู texture เขาอะมันไม่ใช่ตุ๊กตาที่เป็นแบบว่าเป็นเรซินหรือพลาสติกนะมันเป็นเหมือนตุ๊กตาแบบทำมาจากผ้ามันเย็บมาข้างในคืออะไรวะดินน้ำมันเหรอมันขยับได้ เราหักขาน้องได้ หรือเปล่าหรือไม่ได้วะ
ข้างในเขาอัดมาแน่นมากทุกคนตัวเขาแน่นมากเลยนะคะ
ใช่ เป็นนุ่นน่าจะเป็นนุ่นมั้งข้างใน
ถึงมันจะเป็นผ้าแต่มันไม่ใช่ตุ๊กตาแบบตุ๊กตาทั่วไปที่มันนิ่มๆอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้เราทีมงานเราพัฒนาแล้ว ซื้อของแท้แล้วเห็นว่ามีป้ายแปะไว้เลยว่าเป็นยี่ห้อ
ทำไมหรอ
Na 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 Surprise ข้างหลังก็มีแบบเห็นว่าแผ่นป้ายนะติดที่หนังหัวน้องนะ ซึ่งก็งงเหมือนกันว่ามาแปะอะไรตรงนี้วะเนี่ยแต่ว่าที่รู้สึกอย่างนึงคือผมของน้องเขาอะนุ่มมากซึ่งก่อนที่แบบว่าทีมงานเราซื้อแบบของปลอมมา
อ๋อ
ผมมันสามารถเหมือนไม้กวาด
อืม
แต่เนี่ยมันนุ่มเหมือนคนเลยทุกคน แปลก
จริง
ดูซิตัวน้องมีอะไรบ้างอ๋อเขามีชุดอยู่แล้วนี่นาคือเขาไม่ให้ใส่โปนะถึงไม่มีชุดก็คือจะมีสกรีนรูปหอยที่อกไว้อยู่ดี
แต่น้องค่อนข้างที่จะกินเยอะหน่อยนะคะทุกคนเพราะน้องมีพุง
เออว่ะ
น้องพุงพุยหน่อย
เฮ้ยหมุนคอได้ด้วย อุ้ยหักคอกลับมาข้างหลังด้วยอุ้ย360องศาทุกคนแต่ก็แอบน่ากลัวอยู่เนี่ยลองแต่งตัวให้น้องสิ
ใส่
นานา
ชุดชั้นในก่อนนะคะ
นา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 ใส่ได้ปะ
ได้ครับ
มันแน่นอกปะ
ต้องยกออกปะ น้องเลือกไซส์มาถูกเหรอแต่มันแน่นจังทุกคนมันแน่นมากเลยดูดิแทบจะปิดแบ็คไม่ได้แล้วนะคะ
เออน้อง ตัวนี้ ใส่แว่น
ใส่ไป ไอ้เฟี้ยวเฟี้ยว
นี่แล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋าคู่ใจ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แล้ว
จบแล้วเหรอ
ไอ้นางเงยนี่คนอยากดูใช่ไหมเฮ้ยแต่ทุกคนมันน่ารักจริงเอาจริงต้องยอมรับในความน่ารักของน้องนะคะจริงๆแล้วถ้าเราซื้อมาครบทุกเซตแล้วก็ตั้งวางเขาคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นธีมแล้วมันก็จะสวยมากๆเลยเพราะเอาจริงบ้าเขารู้สึกว่า texture อะไรต่างๆของเขาเนี่ยเขาทำมาดีนะ
แต่ทุกคนลองดู texture หน้าน้องเขาดิคือมันเป็นผ้าที่ถูกสกรีนมาแล้วอะ
สกรีนมาอย่างดี
เห็นว่าลูกตาต่างๆของน้องเขาอะมันคือสกรีนเป็นลายกราฟิกมาแล้วก็มาใส่ไปในตัวนุ่นตุ๊กตาอีกทีหนึ่ง
มันดูแพงอะ
ใช่ใช่คือมันดูเป็นของเล่นที่แบบว่าไม่ใช่แบบการทาสีธรรมดาผมว่าก็คุ้มนะ เหรอวะ
เราสับสนในตัวเอง
1,750 จริงๆมันถ้าเกิดความสนุกอะผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มหรอกเพราะมันแบบมันแทบไม่เล่นอะไรเลยมันแป๊บเดียวแต่ความคุ้มอาจจะอยู่ที่แบบว่ามันเก็บได้นานนะสำหรับผมผมว่ามันน่าจะอยู่ได้นานอยู่อะเอาไปก่อนนอนก็ได้ทุกคนเนี่ยพกไปโรงเรียนแบบเด็กๆก็แบบเอ้ยฉันมีหนึ่งเงือกที่แบบนี้หนึ่งเงือกเนี่ยฉันเลี้ยงนางเงือกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบว่าไปเอาไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนได้อะครับ
ไหนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดชุดเมื่อกี้คับไปหน่อยทุกคน
นั่นดิ
ขอเปลี่ยนไซส์หน่อยนะคะ
คือนมน้องก็ไม่ได้มีนะแต่มันครับตรงพุงน้องเขาดันมาที่นมนะ
มันใหญ่
เออนี้แปะเฮ้ยนี่แปะได้
เฮ้ยอันนี้พอด
นี่แปะพอีดีเลยทุกคนเฮ้ยแต่ผมว่าก็โอเคนะผมว่าราคาเนี้ยมันได้มากับคุณภาพที่ดีของเล่นชิ้นนี้
ทำไมถ้าไม่จับหัวน้องอย่างนั้นน่ะ
ไม่อยากจะบอกว่ามันไอ้นี่ได้ทำผมน้องได้อีกอะคุณจะถักเปียคุณจะทำลอนคุณเล่นกับผมน้องได้เพราะแบบใกล้เคียงผมมนุษย์จริงๆนะ มันแบบนุ่มมากเลยอะ
เอาจริงเหมือนมาก
เออ
จับแล้วรู้สึกเหมือนผมคนเลยอะ
หรือผมคนวะจริงๆแล้วอะ แล้วเกิดฉันวางไว้ตอนคืนอยู่ดีมันหันมามองได้ล่ะ
ไม่หรอกหน้าออกจะน่ารักนะคะ
ก็เนี่ยนะทุกคนในราคา 1,750 บาทจะมีน้องเนี่ยไว้เป็นเครื่องดามใจทุกคนนะฮะแต่งตัวได้ ซื้อเสื้ออะไรให้มันใส่ก็ได้เนี่ยจะมีของแถมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะได้กระเป๋าอันนี้มาด้วยซึ่งกระเป๋านี้น่าจะใส่เหรียญใส่เงินหายแน่นอน
บ้าทำไมอ่ะ
หรอมันดูเปิดปุ๊บมันดูแบบมันย้อยอ่ะมันปลิวเร็วไปเลยนะตอนเปิดอ่ะ
เฮ้ยทุกคนอันนี้ใส่พวกแบบอ c เซสซอรี่อะไรของเราก็ได้นะคะเอาไปไหนก็ได้ทุกคนมันน่ารักนะ
ใช่หรือ จะใส่น้องนี้พกไปเล่นก็ได้เนี่ยทุกคนยัดลงไปอย่างเงี้ย หักขา
ตา ฆาตกรรมตุ๊กตาทุกตัวไม่ได้นะ
ไปกลับหัวเราหีไปเรียบร้อย เขาพกไปโรงเรียนไปอวดเพื่อนได้ครับทุกคน
โอเคค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะกับนางเงือกน้อย Na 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 Surprise นะคะบอกเลยว่า
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะเปิดมาเจออย่างเงี้ย
เฮ้ย บอกเลยว่าตัวอื่นเนี่ยเขาคิดว่าก็สวยไม่แพ้กันค่ะก็ไปลองซื้อกันได้นะคะถ้าใครอยากเก็บสะสมนะคะน้อง Na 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 Surprise ของเราให้ครบทุกคอลเลกชันนะคะก็วันนี้เวลานะคะทุกคนแล้วถ้าใครนะคะมีของเล่นอะไรที่อยากให้ชาว Ochymy Dom เนี่ยรีวิวแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคนเพราะเราเอามาจริงๆอย่างเช่นอันนี้เลย
ไม่ว่าใครตัวอะไรจะราคาอะไรเราก็ทำได้ จะให้ยกดวงจันทร์มาให้ทุกคนดูผมก็ทำได้
ใช่ ทำให้ดูหน่อย
ขอเราคนคอมเมนต์บอกก่อน
เดี๋ยวเขาไปคอมเมนต์เอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพวกเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ช่วงหน้าโอ
โอ้ยที่มีทอย
ชิ มี่ไทย นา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 
นันนานันนา นันนานันนา เป็นไงบ้างคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติ่งหูจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับแล้วเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ไปเลยคอมเมนต์ไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
1 ล้าน subscribe 1 ล้าน subscribe 1 ล้าน subscribe